สวัสดีจ้า สวัสดีกับสาวต๊อกอิสานบ้านนาจ้ะพี่น้องจ้า พี่น้อง ต้นพริกสาวต๊อกค่ะบ่มีหญ้า แต่ความคิด พิษของสาวต๊อกเอา เรียกว่าจังไดนะ เอาเฟืองมากบ เอาเฟืองละเอียดมากบจ้ะพี่น้อง งานมาเลย พี่น้องจะเบิ่งเด้อ โพดโพอหลีเด้ โพดโพคักหลาย เบิ่ง นั่งลกหญ้าตาเหลือกแล้ววันนี้บ่ได้ลกหญ้า ลกต้นข้าวพี่น้องจ๋าโอ้ พี่น้องเบิ่งดูโพเพิ่นว่าเอาเฟืองมากบบันไดเม็ดข้าวมานำสาวต๊อกเข้าใจว่าเป็นเม็ดข้าวลีบ สาวต๊อกเอาใส่ เอากบโคนไปเลย กบล่องไปเลยจ้ะพี่น้องจ๋า บัดกบล่องบาดทีนี้ บัดถึกน้ำแล้วโอ้ย จากที่บ่มีหญ้าบาดทีนี้ มีต้นข้าวแทน ผักกาดเด้อจ้ะพี่น้อง สาวต๊อกเอาผักกาดมาหว่านในร่องเลย ร่องพริกเลยจ้ะ สายน้ำหยด สายน้ำหยดของสาวต๊อก สาวต๊อกยังบ่ได้ลกเลยแปลงนี่ หญ้าก็ยังบ่ได้ลก ให้ต้นข้าวเพิ่นขึ้นเบิดคู่ต้นก่อนสาวต๊อกจังลก ลกไปเทื่อเดียวแล้วเลยจ้ะ โพดโพแฮงหลาย โอ้ย เป็นจังใดบาดทีนี้ จากต้นบักสวนบักพริกบ่มีหญ้ากลับมีต้นข้าวหลาย มีต้นข้าวแทน พี่น้องจ้า อันนี้สาวต๊อกลกแล้วแหละ มีหลายคือกันนั่นแหละ แต่ว่าสาวต๊อกลกแล้วหมดเลย สาวต๊อกเอาเม็ดผักมาหว่านตามร่องเพิ่นนี่นี่พี่น้อง สกอออก นี่เพิ่นแตกออก กำลังแตกออก กำลังออก มีหลายชนิดจ้ะ ผักชีลาว ผักขม ผักกาด สาวต๊อกเอามาปลูก เอามาหว่านไว้อยู่นี่จ้ะ จักเพิ่นสิเกิดหรือบ่เกิด แต่ที่แน่ๆค่ะ ต้นข้าวละเกิดนี่ เกิดหลายอย่างคัก ว่าพาพ่อแม่พี่น้องมาลกป่า ลกหญ้าสวนบักเพชร แต่บ่แม่นหญ้าจ้ะพี่น้อง เป็นข้าวแทน ลกข้าวแทนจ้ะ โอ้ย เสียงลม ลมหนาวเด้อพี่น้องจ้ะ สาวต๊อกนั่งอยู่ฮ่มไม้ หลังบ้าน ลกหญ้าหม่องอยู่ฮ่มจ้ะ ลกหญ้าอยู่ฮ่มนี่ ว้า บัดเป็นหมากสาวต๊อกสิเก็บไหวบ่พี่น้อง เบิ่งดูนี่ แต่เพิ่นเป็นหมากเป็นเม็ดนี่ พริกนี่ หมากเผ็ดหรือหมากพริกเนี่ยแหละจ้ะพี่น้อง สาวต๊อกหันสะดวกฮ้องบักเผ็ด เพราะว่าเพิ่นกินแล้วเพิ่นมีรสชาติเผ็ด ฮ้องว่าแต่บักเผ็ด บักเผ็ดแหละ แต่ลมขนาดเด้อพี่น้อง ลมหนาว ลม บรรยากาศเฮา ลมหนาว สาวต๊อกลกได้นะ น่าจะ 5 ร่องยาว แต่สาวต๊อกลกได้สามร่อง สามร่องลกทีละครึ่งจ้ะ ค่อยๆ ลกไป อากาศเย็นๆ แล้วค่อยมาจ้ะพี่น้องจ้ะ เพราะว่าอยู่หลังบ้านเฮานี่แหมพี่น้อง แปลงบักพริกสาวต๊อกบ่ได้อยู่ไกลเด้อจ้ะ อยู่หลังบ้านนี่ บ้านสาวต๊อกนี่ หลังเล็กๆ อยู่นี่ หลังน้อยๆ อยู่นี่จ้ะ ข้างหน้าบ้านผู้ที่โล่งๆ น้องเจเจเพิ่นนั่งกินข้าวอยู่จ้ะพี่น้อง กินข้าวกับอะไรเอ่ย ผัดหอยลาย น้องจ๋า นั่งกินข้าวในบ้านสาวต๊อกอยู่นี่จ้ะ สาวต๊อกก็ปลูกแล้วอยู่แปลงหน้าบ้านพุ้น โอ้ ปลูกแล้วเรียบร้อยแล้วนะ ปลูกแล้ว ปลูกเสร็จเรียบร้อย รออย่างเดียว เก็บผลผลิตจ้า บาดนี้ น้ำสาวต๊อกก็บ่ได้หดยาก สาวต๊อกใส่สายอันนี้เลยจ้ะ น้ำหยดนี่เลย ยังอีกแปลงหนึ่งต้องไปต่ออีกจ้ะพี่น้องนี่ ต้องไปต่อน้ำหยดอีกจ้ะแปลงหนึ่งอะ เพราะว่าสาวต๊อกเพิ่งปลูกให้เพิ่นติดก่อน ให้ลำต้นเพิ่นติด ให้เพิ่นไอ้นั่นก่อน แข็งแรงก่อน เพราะว่าเพิ่งเอาเพิ่นลงดินไป เพิ่นยัง พี่น้อง ต้นงาม ต้นเพิ่นงามเลยพี่น้องจ๋า เพิ่นกำลังแตกดอก ดอกขึ้นเต็มเลย ดอกกำลังเริ่มออก แตกต้นแตกกอและดอกออกแล้วบัดทีนี้ สิได้เก็บผลผลิตกันนะจ๊ะ ต้นงามงาม พี่น้องจ๋า สาวต๊อกสิพามาขุดมันหัวนาที มัน 5 นาทีจ้ะพี่น้อง นี่ เบิ่ง เพิ่นแตกดินขึ้นมา ลามเลยจ้ะพี่น้อง มัน5นาทีข้างบ้านสาวต๊อกนี่แหละ สาวต๊อกปลูกไว้จ้ะ ปลูกไว้ถ่าหมก ถ่าทำขนมหวาน หมกกินยามนี่เพิ่นสิเป็นแบบผงจ้ะ ผงหรือว่าจั่งใดว่าบ้านพี่น้องเรียกจั่งใด บ้านสาวต๊อกเรียกผง หัวเพิ่นสิแตกผุพุน เวลาเฮาจี่ไฟหมกไฟค่ะจ้ะ หมกขี้เถ้าค่ะ ถ้ารุ่นนะสาวต๊อกเด้อ เดี๋ยวสาวต๊อกขุดก่อนจ้ะ ต้นเพิ่น สาวต๊อกเอามาเสียบไว้ มัน5นาที บ่แม่นมันสำปะหลังเด้อจ้ะ มันสำปะหลังกะแม่นจ้ะ แต่ว่าบ้านสาวต๊อกก็เรียกมัน5นาที หัวมัน5นาที แต่บ้านพ่อแม่พี่น้องเรียกแบบใด คอมเมนต์บอกสาวต๊อกนำเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ สาวต๊อกสิขุดจ้า พี่น้อง สาวต๊อกขุดได้สักพักแล้วจ้ะ เบิ่งเบิ่ง ป๊า โพดโพหัวมัน ป๊า พุ้นน่ะพี่น้อง โอ้ ซ้อนกันอยู่ เบิ่งคักๆ มัน5นาทีเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ ขุดไว้หมกไฟ ยามหนาวตื่นเช้ามาดังไฟหมก เพิ่นสิเป็นผงจวกๆ สิแซ่บจ้ะ พี่น้องเบิ่งนะ สาวต๊อกแม่นมีจักหัวอันนี้ นี่ ป๊า พี่ สาวต๊อกนับเบิ่งกันเด้อ ขออภัยเด้อจ้ะพี่น้อง หนึ่งหัวนี้จ้ะ สอง สาม สี่ ห้า หก หกหัว เจ็ด แปด ป๊า สุมเดียวเอาอยู่เลย พุ้นน่ะ เหง้าเดียวจ้ะพี่น้อง ขุดเอา เอาไว้ไปหมกกินจ้า หมกกินยามมื้อเช้า สาวต๊อกดังไฟนึ่งข้าวเลย จั่งพากันหมกจ้ะ มันนี่ต้องใส่หมกอย่างเดียวบ่พี่น้อง หรือว่าทำขนมอย่างอื่นได้แน่ คอมเมนต์บอกสาวต๊อกนำแหน่เด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ ป๊าด สะออนหัวมันพุ้นน่ะ นะ โอ้ โพดโพแล้วหัวมันเฮา ข้างบ้านสาวต๊อกคูนขี้ดินใหม่เพิ่นแหละ หัวใหญ่จ้ะ เพิ่นก็เลยหัวหลาย พี่น้องจ๋า ทั้งหมดทั้งมวลสาวต๊อกนับได้เก้าหัวจ้ะ ป๊า เบิ่งหัวนี่ออนซอนเนาะ พี่นะ โอ้ พี่น้อง ผลึกพะโลแล้วโห สามหัวนี่ก็ทำขนมหวานได้เป็นหม้อเลย เบิ่งสาวต๊อกขุด เหง้าเดียวจ้ะพี่น้อง เหง้าเพิ่นสาวต๊อกก็เสียบเลี้ยงไว้ ไว้เสียบยามฝนจ้ะพี่น้องจ้า โห เหง้าเดียวได้นี่ 10 หัว เก้าหัวจ้ะพี่น้อง ป๊า ยังเหลือหลายสุมอยู่เด้อจ้ะ เอานะจ๊ะ คลิปนี้สาวต๊อกก็พาพ่อแม่พี่น้องมาลกหญ้าเพชรและเห็นมันอยู่หลังบ้าน คืออยากกินขนมหวาน ก็เลยพามาขุดมันนะจ๊ะ เอานะจ๊ะ คลิปนี้สาวต๊อกก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจสาวต๊อกอิสานบ้านนานำเด้อจ้ะ พบกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ้ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า